สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม Ninja 400 SE เข้าใหม่นะครับผมปี 2018 สีเขียวนะครับผมสีนี้เหมาะกับ Ninja ที่สุดแล้วนะครับผมโอเค เดี๋ยวมาให้ดูของแต่งทีละชิ้นนะครับข้างหน้านี้จะเป็นชิวหน้าแต่งนะครับที่อุดกระจกสีทองนะครับผมยางหน้าหลังเป็น oversize นะครับทำให้รถดูดุขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับผมมีตำหนิตรงนี้นิดหน่อยนะครับ ตรงนี้ นิดหน่อยนะครับ โดยรวมรถถือว่าสวยนะครับผมท่อจะได้เป็นท่อ PR2 นะครับผม มี Spoon ล้อหลังมาให้นะครับ ท้ายสั้นเหมือนจะเป็นแม่เหล็กพับได้นะครับไฟท้ายแต่งไฟเลี้ยวในตัวนะครับผม โซ่สเตอร์ดูหน่อย โซ่สเตอร์ โซ่สีทองนะครับ สเตอร์ใหม่ๆเลยนะครับผมใช้กันยาวๆนะครับ เติมน้ำมันขี่อย่างเดียว เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยนะครับ รับประกันเครื่องยนต์ 1 เดือนหรือ 1,000 โลนะครับผม คันนี้ได้เป็นครอบถังคาร์บอนมาให้นะครับ ตัวรถจะเป็นสีเขียวนะครับโดยรวมถือว่าสวยนะครับผม เดี๋ยวมาฟังราคากันหน่อย เปิดราคาสดอยู่ที่ 99,000 บาทเท่านั้นนะครับผม 99,000 บาท ได้ขี่ Ninja 400 แล้วนะครับ ทุกวันนี้ออกรถเครดิตดี 18,000 บาท ผ่อน 2,700 บาท 48 งวดนะครับ 2,700 บาท 48 งวดนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันหน่อยดีกว่านะครับ อันนี้เหมือนมีที่ชาร์จแบตมาให้นะครับ เลขไมล์45,000 โลแท้นะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงท่อเสียงเครื่องยนต์กันดีกว่านะครับ อันนี้เป็นเสียงเดินเบาก่อนแล้วกันนะครับ นุ่มๆนะครับ เดี๋ยวเบิ้ลให้ฟังนะครับ เป็นไงเสียงสองสูบลั่นได้ใจนะครับผม ก็ท่านใดสนใจเดี๋ยวทิ้ง ID Line กับเบอร์โทรศัพท์ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับ ฝากติดตาม TikTok ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ